นะคะสวัสดีคุณลูกค้าทุกทุกท่านนะคะคุณลูกค้าในคลิปนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะพี่บีนะคะนำเสิร์ฟค่ะคุณลูกค้างานผ้านะคะสปันเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะกับ detail เก๋ๆลายสวยๆค่ะพร้อมกับนะคะคุณลูกค้าโปรโมชั่นนะคะดีๆค่ะนะคะเสิร์ฟคุณลูกค้าในคลิปวันนี้เลยนะคะช่องทางการติดต่อนะคะคุณลูกค้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้กันด้วยนะจ๊ะเรามาดูกันเลยนะคะว่าแต่ละรุ่นแต่ละตัวเรานำเหนอกันว่าอย่างไรกันบ้างนะคะคุณลูกค้า detail ตัวนี้ค่ะงานผ้าสปันอกนะคะห้าสิบบวกกันไปเลยนะคะสำหรับตัวนี้พี่บีเรียกนะคะสีส้มค่ะนี่ ผ้าชิ้นใหญ่ๆผ้าตัวยาวๆแบบนี้นะคุณลูกค้าขา ราคาค่ะตรงนี้เลยนะคะคุณลูกค้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเลยนะคะคุณลูกค้าโปรโมชั่นพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่อยู่ในคลิปนะคะที่พี่บีไม่ค่อยได้ทำคลิปลงนะคะคุณลูกค้าทั้งหมดนี้นะคะคุณลูกค้าขารับไปเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาดูตัวที่สองค่ะคุณลูกค้าตัวนี้พี่บีเรียกว่ากลมนะคะสีกรมค่ะตามมาด้วยค่ะคุณขาตัวนี้นะคะเราเรียกกันว่าเหลือง ตัวยาวนะคะแม็กซี่ตัวยาวนะคุณลูกค้าพี่บีสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะใส่แล้วกรองเท้าค่ะคุณลูกค้าค่ะต่อด้วยค่ะตัวนี้เราเรียกกันว่าสีฟ้าสวยทุกตัวนะคะคุณลูกค้า detail เก๋ทุกตัวค่ะและค่ะคุณลูกค้ารุ่นนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะพี่บีเรียกนะคะสีม่วงค่ะ สีนะคะคุณลูกค้าขาสีม่วงคุณลูกค้าท่านไหนนะคะชอบตัวไหนนะคะคอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะส่วนนะคะตัวนี้ค่ะคุณลูกค้านี่เลยตัวนี้นะคะตัวใหญ่ๆนะคะตัวยาวๆแบบนี้นะคะราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะได้ไปเหมือนกับราคาเสื้อเลยค่ะคุณลูกค้าสีรุ้งนะคะ สีรุ้งค่ะคุณลูกค้าขาทวนย้ำกันหนึ่งรอบสีส้มนะคะสีกรมค่ะคุณลูกค้าสีเหลืองนะคะต่อด้วยค่ะตัวนี้เราเรียกกันว่าฟ้านะคะคุณลูกค้าตามมาด้วยสีม่วงตัวนี้เป็นสีรุ้งนะคะคุณลูกค้าแล้วตัวที่พี่บีใส่ ตัวนี้นะคะคุณลูกค้าขา ตัวนี้นะเราเรียกกันว่านะคะครามค่ะ ขออนุญาตเรียกสีเปลี่ยนต่างออกไปนะคะสำหรับตัวนี้เราเรียกกันว่าครามนะคะคุณลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจคุณลูกค้าท่านไหนชอบนะคะคอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ